สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Rena Maeranie Channel ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนขี่ม้าที่ เอ เอส จี Club เลยค่ะ
เอ เอส เจ Club ค่ะ
เอ เอส เจ Club
เอส เจ Club
นี่มาเต็มเลย น่ารักจัง
วันนี้น้องรีน่ามาเรียนวันแรกใช่ไหมคะ
วันแรกเลย ไม่เคย
อ๋อน้องรีน่าตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น น้องรีน่าจะกลัวไหมคะ
ไม่ค่อยกลัวมันนะ
น้องรีน่าเกิดปีม้า น้องรีน่าต้องห้ามกลัวม้าเพราะว่าเป็นปีเกิดของหนูใช่ไหม
ใช่ ใช่ นี่น้องมาอยู่ตรงนี้เข้าไปนี่
เอาไปใกล้ๆไหม
ไม่เอาเดี๋ยวกัด
บอกไม่กลัว หนูเกิดปีม้า หนูมันกลัวม้าได้ยังไง
ไม่หนูกลัวแมงวันมาตอม
อ๋อ หนูกลัวแมงวัน
นี่เขามีหมวกให้ไม่ต้องเอาหมวกมาเลย มันพูดอะไรใส่หนูไม่รู้จักคือของยักษ์ เย้ กี่สาย
อืมอ่ะจับผมม้าก่อนอ่า
อ่า แนะนำที่ชื่ออะไรคะ ม้าตัวนี้ชื่ออะไรคะ
มาสเตอร์
จัสโก้ค่ะ
จัสเตอร์
จัสโก้
น้อง
อ่าลองจับสิทักทายหน่อยอ่าจักตัวเป็นยังไงทักทายกันหน่อยสิ ฮะกล้าขึ้นมาป่ะ อ่ะลองดูสิ
ไปค่ะ
ไม่ค่อยกล้า
อ่ะลองขึ้นดูเหยียบ อ่ะนะจับนะ อ่ะปีนขึ้นไปสิปึ๊บ ปีนขึ้นไปอ่ะ
เอ้ย
ขาแล้วแล้วพยายามหน่อย ปึ๊บ เออ เห็นไหมนั่งบนหลังม้านะครับนั่งนั่งหลังให้ตรงนะอ่ะจับก่อน เดี๋ยวก่อนนะสอนวิธีจับถูกต้องโอเคนะเดี๋ยวปรับขาให้ดีๆก่อน เรียนแล้วก็ไม่หล่นไม่เรียนก็มีหล่น พอขาพอดีก็จะได้ขี่ได้ง่ายๆสบายๆขาเหยียบปึ๊บ ปึ๊บ อ่าเวลานั่งนั่งหลังให้ตรงนะทิ้งไว้นั่งหลังให้ตรงขาเหยียดเข้าไปดีๆ ขาไม่ชี้ไปข้างหน้าอย่างนี้รู้เปล่า จับให้กระชับกว่านี้หน่อยโอเคนะสั่งไม้หยุดไม่หยุดแบบนี้อ่าสั่งไม้เลี้ยวขวา สั่งไม้เลี้ยวซ้ายทางนี้ใช่ป่ะอ่า อ่ะ ลองดูสิ สั่งจักก็วอล์กลูก
บอกจัสโก้วะพูดพูดกับจัสโก้ลูก จัสโก้เรียกจัสโก้เลยค่ะ
พอแล้วโอเค มันไม่ยอมหยุด
อ่าเรียกชื่อด้วย just go
Let's go go
ไปข้างหน้า
กระโดด
อ่าอ่า
กระโดดสิ
ชื่ออะไรนะครับ
Let's go
ไม่เราชื่ออะไร
นีน่า
เลเลียนา
รีน่า
นีน่า
รีน่าอ่า up stand up
อัพไม่ได้
ยืน ยืนทำไมจะได้ไม่ได้อะนั่ง
ทำไม
อ่า
up ยืนขึ้นมา ยืน
เออหัดนะทำไม่ได้นะ
นั่ง ไม่ดึงเชือกจับเฉยๆอ่ะลอง up ยืน stand up สูงสูงนั่ง โทษนะครับ ยืน นั่ง ยืน
อันนี้คืออะไร
นั่ง อ่า เดี๋ยวจะบอกอ่ะไปเดิน
นั่น นั่น
เตะท้อง walk ถ้าอยากขี่ม้าเป็นต้องฝึกท่าเมื่อกี้นะครับ บ่อยๆ
ไปแล้วไปแล้ว
นะ ไอ้ที่เรานั่งอยู่เนี่ยเขาเรียกว่านั่งเฉยๆ ไม่ได้ขี่ม้านะ หลังตรงค่ะ ปล่อยเชือกเลยจ้า ปล่อยเลย
พี่อยู่ตรงนั้นไม่ต้องกลัวลูก อ่ะดีเก่งมาก
โอเคจับเอวนี่เอวลีน่า
จับเอว
อ่า จับจับเอวเอวเอว
จับเอวเลยค่ะ
หลังตรงไง อ่า นี่ไงเขาทำได้แล้วไงเนี่ย
อ่าเก่งมาก
อย่าเร็ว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 
ชอบไหม ชอบตั้งใจนะลูก เออ เตะไว้ เออ นั่นแหละ ถ้าหนูเตะเขาก็ยิ่งไปเรื่อยๆเอาเตะท้องแล้วพูดว่า just go trot
Let's go ทอด
นี่ไง หายห้าวเลยจะเอาให้หายห้าวเลย อ้าวว้าวว้าวเป็นไงลูก ชอบไหมลูก ชอบไหมครับ
Oh my god. Let's go. ชอบมากเลยมาก อยากให้พี่ปล่อยได้แล้วอ่ะ
โอ้ยอย่าให้พี่ปล่อย ห้าวห้าว <laughs> พี่บอกนี้จะได้ <laughs> สายห้าว
สัญญาได้ไหมว่าถ้าปล่อยเชือกจูงแล้วหนูจะไม่ปล่อยเชือกบังเหียนน่ะ ถ้าหนูปล่อยเชือกบังเหียนแสดงว่าหนูปล่อยให้ตัวเองตกม้า ฉะนั้นเวลาขี่ม้าจำไว้ว่าบังเหียนสำคัญมากๆ ในมือสีชมพูหรือสีดำอ่ะเขาเรียกว่าบังเหียนนะครับ ห้ามปล่อยเด็ดขาดเลี้ยวซ้ายดึง
ห้าว
ผมชอบครับผมชอบแบบนี้ กล้าแสดงออกสื่อสารไหมเห็นว่าเขาต้องการอะไรดีครับ เขาอยู่กับม้าถ้านั่งนั่งเฉยๆไม่ได้ ต้องต้องแสดงออก
พอออกไปไปวิ่งในวงกลมได้ไหมในวงกลม
วันแรกก็อยากวิ่งซะละ
Let's go, Josh.
Good ดี ไม่เกรงค่ะ relax เตะท้อง just go trot
Let's go, Josh.
มองตรงค่ะ ชอบไหมคะ อ่าหลังตรงหลังตรงยืดอกขึ้น ยืดอกขึ้น มองตรงๆสิถ้ามึนหัวมองตรง ครั้งหน้าต้องฝึกเยอะกว่านี้นะคะ อ่า
Let's go, Talot.
อ่า trot เลย
Let's go, Talot.
อยากวิ่งอย่างเดียวเลย เห็นไหมชอบใหญ่เลย up and down stand up up
Up and down.
อ่า up and down up and down up down up down up down อ่า
And down. Up and down. Up and down.
ลีน่า up down up down up down ชอบเลย
Stop.
หยุดชอบไหมลูก
ชอบมากเลยค่ะ
เรียกชื่อด้วย just go
Let's go.
ไม่ตี ตบคอ นี่คอ อ่ะตบมา
Let's go.
thank you เอาเรื่องนะ
Let's go. Thank you. Bye bye.
เออ
วันนี้สนุกไหมคะ
สนุกมากเลยค่ะ
มาอีกไหมคะ
มาอีก
โอเค วันนี้เราลาไปก่อนเนาะ ไว้เพื่อนๆชวนเพื่อนๆมาขี่ม้าที่
ค่ะ
A
ใช่
A S J Club
ค่ะ
อ่า
เอ เอส เจ ขับค่ะ
โอเคค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย